สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคทขอเล่านะคะ คือไม่ได้มาอัปเดตช่องนานมาก คือ 1 เดือน หลังจากที่ต้นวิดีโอเมื่อวิดีโอก่อนๆเคยบอกว่าจะพยายามลงวิดีโอให้บ่อยมากที่สุด และจะอัปเดตชีวิตให้มากที่สุด สรุปก็คือไม่ได้ลงเลย แล้ววันนี้จริงๆจะต้องมาตัดวิดีโอ part 2ต่อจากวิดีโออันที่ผ่านมาสรุปทำวิดีโอ part 2หาย เพราะว่าเคทไม่ได้แตะโซเชียลมีเดียเลย ตั้งแต่มาทำงานที่คาสิโนนะคะ เดี๋ยววันนี้เคทจะขอมาเปลี่ยน topic เปลี่ยนคอนเทนต์มาแชร์ประสบการณ์ การทำงานที่คาสิโนในแผนกคนแจกไพ่นะคะหรือว่า card dealer เคทเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทางด้านคาสิโนเลย คือเคยทำงานคาสิโนแค่ครั้งเดียวตอนสมัยอายุ 20 กว่าๆตอนไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทำเป็นเหมือน housekeeper ด้วยนะ แต่ก็คือมีโอกาสได้รู้จักเครื่อง slot machine หรือว่าเกม table บ้าง เพราะว่าเราก็เหมือนแบบไปเล่นแบบสนุกสนุกขำๆอะเข้าใจป่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีความรู้หรือว่าทักษะเลย คณิตศาสตร์คือศูนย์ คือไม่รู้เลย แต่ว่าต้องบอกว่าการเข้าไปเป็น card dealer ทั้งที่สหรัฐอเมริกาหรือที่แคนาดาเนี่ยจะมีกระบวนการคล้ายๆกันถึงเราจะไม่มีประสบการณ์นะคะ มันจะมีช่องทางหนึ่งที่เรียกว่า card dealer trainee นะคะ ก็คือเขาจะ train ให้เรานะคะ เช่น 10 วัน 15 วันแล้วแต่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ความสามารถพื้นฐานของตัวบุคคลด้วยนะคะ อย่างเช่นที่คาสิโนที่เคทำเนี่ยเขาให้เวลา 9 วันในการฝึกฝนในการเล่นโป๊กเกอร์ ค่าใช้จ่ายเงี้ยเขาจะจ่ายเงินให้เรานะคะในการ training เราไม่ต้องเสียเงิน หรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนคาสิโนที่เวกัสหรือว่าเมืองใหญ่ ๆ ที่แคนาดาคุณก็ไม่ต้องเสียเงิน คือไปเรียนฟรี แต่คุณต้องผ่านงาน ถ้าคุณไม่ผ่านงานคุณจ่ายค่าปรับแล้วแต่ 1,000 ดอลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีกระบวนการคล้ายๆกันก็คืออาชีพ card dealer เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะขาดตลาด เพราะว่าคาสิโนอ่ะมันมีทุกเมืองใหญ่ๆ ถูกต้องปะแล้วคนถึงเมืองเล็กๆก็ยังมี แล้วคนที่จะมาเป็น card dealer คนที่จะสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้จริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยอยากทำกันหรอก เพราะว่างานมันหนักนะคะ เดี๋ยววันนี้เคทจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับโป๊กเกอร์แล้ว แล้วเคทมีความคิดยังไงเกี่ยวกับคาสิโนแล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ card dealer นะคะ ก็คืออย่างที่ทราบกันเนาะเคทไม่มีประสบการณ์เลย เราจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้วคราวนี้เราจะต้องฝึกทุกๆวันหยุด เคทตั้งแต่มีวันหยุดมาสมมติว่า train 5 วัน หยุด 2 วัน หยุด 2 วันเนี่ยเคทไม่เคยได้ไปเที่ยวหรือไปดื่มเลยเคทแบบเหมือนตัดสังคมเลยก็คือใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการฝึกจับชิปนะคะ ก็คือชิปของคาสิโนเกี่ยวแล้วก็จำ payout แล้วก็แน่นอนว่าโป๊กเกอร์มันจะมีหลาย hand ถูกต้องไหมคะ มันจะมีตั้งแต่แบบแพ้คู่หนึ่งสองคู่ three of the kind full house straight flush royal straight flush หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่เราจะต้องจำ และในแต่ละ payout อ่ะมันจะไม่เหมือนกัน และในเกมโป๊กเกอร์ที่คาสิโนมันจะมีหลายแบบด้วยนะ เช่นโป๊กเกอร์แบบโป๊กเกอร์จริงๆ ก็คือโต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งที่ dealer มีหน้าที่แค่แลกชิป แล้วก็ เอาชิปมาและเอาชิปรวมจากทุก player นะคะเขาเรียกว่า patron เนาะเอาชิปจาก patron มานับว่าคนนี้ bet เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็เปิด flop เปิด river เปิด turn ไป แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็จะเป็น fast action poker ที่จะคล้ายๆแบบแต่ละ hand แล้วก็แจกไพ่4ใบ คนก็จะเลือกไพ่ที่ชอบที่สุด แล้วเราก็มาเปิด community card ข้างบน แล้วก็ against dealer แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ultimate Texas Hold'em ก็คือคราวนี้จะเป็นแบบไพ่ deck เดียวละแค่ 52 ใบ แล้วก็คนเล่นเนี่ยก็ against dealer เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องมีไพ่ที่ใหญ่กว่า แล้วก็มี pay bonus ด้วย เช่น ถ้าสมมติว่าบางคนได้ three of the kind เนี่ย แล้วเขาก็จะต้องได้จ่ายโบนัสเนี่ย3เท่า หรือว่าถ้าเป็น flush อย่างเงี้ย ก็จะได้จ่ายแบบ 6 เท่าของเงินที่ bet มา คือเงินที่พนันมา คือมันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราจะต้องจำและเราจะต้องฝึกฝนตลอดเวลานะคะแค่จะบอกว่าอาชีพ card dealer เนี่ยเป็นอาชีพที่เงินดีไหม เงินโอเคสำหรับ trainee อาจจะไม่ได้มากเท่ากับคนมี experience แต่ไม่ได้แย่เลยนะคะ ก็คือได้ในระดับที่โอเค แล้วก็มันก็จะมีทิปเนาะสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเขาได้โบนัสกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาแบบได้ bet กองใหญ่ ๆ กัน หรือว่าเป็น pot ที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทิปให้กับ dealer เนาะก็คือโยนชิปให้นี่ของ you นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรายได้ที่ดีนะคะ แต่ถ้าถามว่าความเครียดเยอะไหม ความเครียดสูงมาก คือเคสทำงานได้เริ่มงานแรก ๆ เนี่ยทำแค่ day shift เพราะว่าคนเล่นมันจะเขาเรียก patron เนี่ยจะเป็นเล่นมาเหมือนเล่นแบบสนุกสนุกมากกว่า แต่ถ้าเป็นช่วง night shift เนี่ยจะเป็นการเล่นแบบจริงจังมาก ก็คือบางคนนะคะสามารถบางคนเขาลาออกจากงานเพื่อมาเป็นอาชีพโป๊กเกอร์ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรโป๊กเกอร์อาชีพอะก็คืออาจจะไปทัวร์นาเมนต์มาคาสิโนแล้วมาเล่นแบบเป็นอาชีพจริงๆอะก็คือมีแบบนั้นเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นอะการจัดการอารมณ์สถานการณ์เนี่ยจะค่อนข้างสูงมากสำหรับอาชีพนี้ อย่างเช่น เคจะเล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นอะเคอยู่โต๊ะที่เป็น Ultimate Texas Hold'em ซึ่งเขาจะ against dealer ละ ไม่ได้เป็นโต๊ะนั่งละ เป็นแบบ versus กับ dealer เพราะฉะนั้นเนี่ย maximum bet เนี่ยก็คือ 100 ดอล100 ดอลก็อยู่ประมาณ 2,700 เนาะเขาก็จะ bet ที่ ante อันแล้วก็ blind แล้วก็ trip อะไรเงี้ย แล้วก็มี 3 bet 4 bet คือมันหลายดีลมาก เอาเป็นว่าผู้เล่นคนนั้นอะ bet อยู่ที่เต็มเต็มแล้วอะ400 ประมาณ 700 ดอลก็อยู่ที่ 14,000 15,000ต่อหนึ่งเที่ยวนะ ก็คือเขาแบบ bet สูงมาก เขาก็มีความเครียดที่สูงมาก เพราะเขาต้องการที่จะชนะ เข้าใจปะแต่สรุปแล้วคือเขาไม่ชนะสักทีอะแล้วผู้เล่นอะเขาก็จะจำนะว่า dealer คนไหนเปิด card ดี เปิด card ไม่ดี คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ dealer เลยนะคะ มันอยู่ที่ machine shuffle ล้วนๆเลยว่า หรือว่าที่มือเราแบบที่เราแบบ shuffle เสร็จอะไรเงี้ย แล้วเราก็เปิดมาใช่ปะเรา burn card เราก็เปิดมา คือมันเป็น randomness ค่ะ มันคือ random คุณอาจจะมี pocket A หรือว่าคุณอาจจะมี pocket king แต่คนที่ถือ 2 3อ่ะ อาจจะแบบเปิดไพ่มา 3 อัน อาจจะเป็น 1 4 5 แล้วเขาก็ได้ flush straight ไป เออ ได้ straight ไปใช่ปะคือมันเป็นเกมที่เราจะต้องแบบใช้สมองค่อนข้างมาก แต่ว่า มันก็จะมีผู้เล่นหลายผู้เล่นแบบหลายหลากหลายแบบนะคะที่จะใช้แบบอารมณ์ซะมากกว่าอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบพยายามที่แบบคุมสติแล้วก็แบบไม่กระเจิดกระเจิง ซึ่งเคสกระเจิงมาแล้วหนึ่งครั้งกับเคสเนี้ยคือกระเจิงเลยสติกระเจิงว่าแบบเขาโมโหด้วยอะไรด้วยแล้วชิปมัน stack กองมันสูงมากอะไรเงี้ยเคสก็คือสติกระเจิงไปหนึ่งครั้งด้วยความที่เราเป็นแบบ dealer มือใหม่เนาะเราก็ต้องค่อยๆแบบฝึกไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคิดว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่ได้ใช้ทักษะเลยแหละว่า แบบ นอกจากจะเป็นแบบอาแจกไพ่หรือว่าคำนวณแล้วอะเรายังจะต้องมีแบบ ไหวพริบอะค่ะ เช่นมันจะมีอยู่แล้วเนาะการพนันอะไรเงี้ยที่คนแบบพอเราเปิดไพ่มาแบบ5ใบแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ hand ของเขาอะดีมาก แต่พอเปิดไพ่5ใบพอเขารู้ hand ทุกอันแล้วอะเขาอยากที่จะเพิ่ม bet ซึ่งเขาเพิ่ม bet ไม่ได้แล้ว เขาจะได้เพิ่ม bet แค่ครั้งเดียวสำหรับ Ultimate Texas Hold'em แต่ก็จะมีบางคนใช่ไหมแบบมา bet ทีหลังแบบแอบซ่อนเราเห็นว่าเราเป็นมือใหม่เขาก็จะซ่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่เขาจะได้แบบ เงินเพิ่มขึ้น จริง ๆเขาแบบจะ bet แค่5ดอลแต่จริงๆเขาอยากจะเพิ่มเป็น 25อะไรเงี้ยโดยพยายามที่จะเปลี่ยนชิปจากสีแดงเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นจริงๆนะแล้วแบบเราก็จะต้องแบบเธอทำไม่ได้นะเธอทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่งั้นฉันจะบอก supervisor แต่ว่าเราจะเรียก pit ใช่ไหม pit boss ฉันจะบอก pit นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นอาชีพแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบปะทะกับ ผู้เล่นอะ patron ได้ตรงๆนะคะ เราก็จะต้องบอก pit แล้วเราก็จะต้องบอกเขาว่าแบบเกิดอะไรขึ้น คือเรา dealer จะไม่ deal case เองนะ จะให้ pit เป็นคน deal case ให้ เพราะว่า หน้าคือตรงหน้ามันก็ภาระอยู่เยอะอยู่แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นคน pit จะเป็นคนมาบอกว่าห้ามทำแบบนี้ ห้ามทำแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือ pit จะเป็นคน เขาเรียกว่า backup สำหรับ dealer นะคะ ก็จะทำให้ในแต่ละวันเนี่ยชีวิตผ่านไปง่ายมาก สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเป็น dealer นะคะ เคสจะบอกว่า เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตก่อน คือเริ่มแบบคืออย่างน้อยต้องรู้จักก่อนว่าแบบ flush คืออะไร straight คืออะไร royal straight flush คืออะไร full house คืออะไร แล้วก็อย่าง black jack อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง black jack ก็ส่วนมากจะเป็นคำนวณเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการจ่ายแบบ3ต่อ2ก็คือ 1.5 เท่า เช่นถ้าสมมติว่าผู้เล่น bet ที่ 15 อะไรเงี้ย แล้วเขาได้ black jack เงี้ยค่ะเราก็ต้องจ่ายเขา 22.5 เพราะว่ามันเป็น โบนัสใช่ปะคะ แล้วก็มันก็จะมีโบนัส bet ถ้าสมมุติว่า คุณได้ไพ่แบบนี้คุณก็จะได้โบนัสเพิ่มไป หรือว่าจะเป็นแบบ security เขาเรียกว่าอะไร secure card ก็คือสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่า dealer ได้มี ace อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ bet 5ตรงนั้นเพื่อที่จะเป็น secure card เรา แล้วเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีdetail เยอะอะเราจะต้องศึกษาในอินเทอร์เน็ตก่อนคิดว่าอาชีพนี้ไม่สามารถไปแบบโล่งๆได้ ก็คือไม่สามารถแบบไปเรียนรู้เอาหน้างานได้อะไรเงี้ย ก็ถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสที่จะเข้าไปทำรู้แล้วเราจะไปเป็น trainee แล้วเขาจะ มี gap ให้ประมาณก่อนที่จะเริ่ม train เนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ปะใน 2 อาทิตย์นั้นอะคืออย่าคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเอาหน้างานไม่ได้ เราจะต้องแบบเรียนรู้เปิด YouTube อย่างเดียวคือ YouTube เรียนเลยแบบ ว่ามันไพ่มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนมากแบบแต่ละ house เนี่ย house ก็คือคาสิโนนะ แต่ว่า คนในคาสิโนเขาจะเรียกว่า house แต่ละ house เนี่ยจะมีกฎการจ่ายที่ไม่เหมือนกัน เราอาจจะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของคาสิโนนั้นๆเพื่อหาข้อมูล แล้วเราก็จะได้แบบเหมือนมีความรู้ ไป ห้ามมีความรู้ไปบ้าง ต้องมีความรู้ไป train ด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นอาชีพที่ง่ายเลย แต่ว่ารายได้ก็อย่างที่บอกเราก็รายได้ก็ค่อนข้างโอเค ก็คือ ไม่แย่ได้ทิปได้อะไรเงี้ย ก็คือถ้ายิ่งทำงานยิ่งช่วง weekend นะก็คือทิปก็กระหน่ำเหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับ คนที่สนใจอยากจะทำงานในคาสิโนนะคะ ไม่ว่าที่จะเป็นที่แคนาดา หรือว่าจะเป็นที่อเมริกา หรือว่าจะเป็นที่ออสเตรเลียก็ตามนะคะ โดย process การเข้างานอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากอยู่แล้ว แต่ว่าที่ออสเตรเลียมันจะค่อนข้างยากนิดนึง คือคาสิโนที่ออสเตรเลียมันก็มีแหละ มันก็ใหญ่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ ใช่ป่ะโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยมันก็จะมาดังที่แคนาดาแคนาดาอเมริกาอะไรอย่างงี้ซะมากกว่านะคะ ยังไงก็ฝากวิดีโอไว้นี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูดิหน้าแก่ไปหมดแล้วอะคือทุกวันเนี้ย ตื่นเช้ามาเคต้องทำกาแฟกินเสร็จใช่ปะก่อนไปทำงานสมมติไปทำงาน6 โมงเย็นอะไรเงี้ยบ่ายโมงถึงบ่ายสามที่จะต้องมานั่งเปิดไพ่ละมานั่งเปิดไพ่ว่าแบบฝึกอะเหมือนให้สมองมาได้ คิดไปก่อนบ้างอะไรเงี้ยให้มันในมันอยู่ในหัวบ้าง แล้วช่วงที่แบบจะเข้างานจริงๆเคถึงจะแบบนั่งสมาธิให้ปล่อยให้แบบตัวเองโล่งๆ แล้วก็นั่นแหละ ไปนั่งดิวกับ player กับ patron นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้มาแบบสั้นๆ 10 นาที ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้เป็นจริงๆ วันนี้เป็นแบบ Paddy Day เนาะ Happy St. Patrick's Day นะคะ Bye.